บิวนี่วันนี้เราก็จะมาเล่น Barry แบบ EXE กันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย เปิดมุมมองด้วย มา ง่ายอยู่แล้ว ง่าย เราเอาง่ายอยู่แล้วนะ เราจะไม่เอายาก เพราะว่าอารมณ์จอยๆ นี่มุมมองแบบนี้ก็เล่นง่ายอยู่นะ พี่คิมถนัดมุมมองแบบนี้นะทุกคน คือแบบจะเห็นเราเล่นเกมนะ ทุก map ก็มีมุมมองนี้นะ แต่บาง map ก็ให้เปลี่ยนมุมมอง ไม่ให้เปลี่ยนมุมมองนะทุกคน นี่แบบแบรี่ฮาโลวีน Happy Halloween นะทุกคน Happy Halloween ฮัลโหล trick or treat เออ เดี๋ยวเราไป trick or treat แล้วเราจะมีด่านฮาโลวีนอีกนะทุกคนไปชมได้เลยนะ โว้ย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 เอ้ย บ้านพี่คิมฝนตกนะทุกคน บ้านใครฝนตกคอมเมนต์มาด้วยนะ ว้าย เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนี่นะทุกคน กระโดดมาจึง อารมณ์จอยๆ เฮ้ย มันค้างอะ โอ้ย มันจะมืดเกินไปไหม กดสวิตช์ โอ้ย มันก็ช้าเกิน โอเค นี่ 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 แล้วเอานี้มา หยิบนี้มา นี่ เข้ามาเลยนะทุกคน เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เริ่มไปกดสวิตช์แน่นอน ระวังนะทุกคน เดี๋ยวแบรี่มันเห็นนั่นไง หนูหนูจะไปไหน ฉันจะหนีออกจากที่นี่ไงล่ะ ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว โอ้โห วิ่งมาแบบ อื้อหือ นี่ทุกคน มุมมองแบบไหนก็เล่นได้พอดีพอดีนะ พอดีพอดี พอดีพอดี โอเค เนี่ย มาแล้วนะทุกคน แล้วก็โดดไปตรงนี้นะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวก่อน คนมันค้าง อารมณ์จอยๆ เล่นแบบอารมณ์จอยๆ นี่ ทุกคนมันจะมีตรงนี้อยู่นะ ให้เราข้ามมาตรงนี้ เพราะว่าถ้ากระโดดไปทุกคนอาจจะมีหวังตกไปตรงนั้นก็ได้ ต้องเริ่มใหม่นะทุกคน เออ เริ่มใหม่สมอลเล่เลย นี่ก็เข้าไปในนี้นะทุกคน เข้าไปในนี้ แล้วก็ลงมานะครับทุกคน นี่สบายแล้วทุกคน อุ้ย ห้องน้ำนี้ใช่ไหม เดี๋ยวลองเข้าก่อน เฮ้ยมันเข้าได้ แต่มัน เฮ้ยได้ยินแบบโอเคไปเถอะแบบเนี้ย แบบ อุ้ยมีหัวก็ อุ้ยมีแบรี่ด้วยอุ้ยโอ้โหแบรี่เป็นไก่แล้วเนี่ยอุ้ย อันนี้ น่าจะเป็นทางออกนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นทางออก อันนี้ล่ะอุ้ยอันนี้เหม็นหึงเลย มา อันนี้น่าจะเป็นน้ำแดงนะว่าเคยเห็นคลิปเขาเล่นอยู่ ไม่ใช่น้ำแดงดิ น้ำเลือด น้ำเมนเมนเต็มเลย มาเดี๋ยวเรากดรัวๆเลยนะ เพื่อจะขุดดิน เพื่อที่จะขุดดินนะทุกคน ใครชอบเกม Roblox ก็คอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน นี่ โอ้ย คนมันค้าง มันค้างนะทุกคน กดรัวๆเลย บอกเลย เล่นจนจำได้แล้วนะเนี่ย ใครเล่นแมปแบรี่บ่อยๆ นี่จำได้เลยนะเนี่ย ดูก่อน อุ้ยมีแบรี่แบบไหนเนี่ย อันนี้มันน่าจะไม่ใช่แบรี่แล้วล่ะ มันน่าจะเป็นตัวละครอะไรสักอย่าง มีลาวาด้วย เอ้ย ตายเลย นี่ทุกคนคือแบรี่ หุ่นยนต์นะ นี่อู้เราต้องผ่านอันนี้มา เนี่ยทุกคน อันนี้คือแบบแต่พี่คิมหัวร้อนมากเลยนะ คือมันแบบอุ้ยอุ้ยห้ามหล่น ห้ามหล่นไปเด็ดขาดนะ ถ้าหล่นไปนี่ตามอนเละเลยนะเนอะหนู อุ้ยทำไมเพื่อนเขาเล่นแม่นจัง ทุกคนว่าเพื่อนเขาเล่นแม่นไหม นี่ เดี๋ยววิ่งไปเลย โอ้โห เนี่ยแล้วมันค้างนะ ทุกคนพี่คิมกลัวสุดเลย สุดแปลก อ้าทุกคนทุกคนเกือบเกือบเดี๋ยวรอให้มันมาก่อนนะ นี่นี่นี่ทุกคนเรามาแล้วนะ โอ้โห คือแบบ นี่ นี่แหละ โอ้เพื่อนก็เร็วเกิน นี่นารูโตะ นารูโตะแบรี่ โอ้โห คือแบบ อือหือ ค้าง ดูค้างสิ อือหือ แล้วกดสวิตช์ อย่าตามลุง อย่าตาม โอ้ตายเลยอ่ะ นี่นะทุกคนคือฆาตกรแบรี่นะทุกคน บอกเลยโคตรน่ากลัว น่ากลัวสุดๆนะทุกคนเดี๋ยวให้มันเป็นแบบนี้ก่อน โอ้ย เน็ตฉันก็จะ อายุเยอะมากแล้วนะ มาทุกคน อันนี้พี่คิมเล่นในมือถือนะ มันก็จะแบบ ถนัดนะ ถ้าเล่นในคอมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เออ เล่นในมือถือดีกว่า เอ้ย คนมันไม่ทันนะ นี่นะทุกคนเรามาแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงกันแล้ว แล้วเราจะไม่กดตรงนี้ เราจะกดสวิตช์ลิฟต์ขึ้นไปนะทุกคน เพื่อขึ้นไป เข้ามาถึงยังเนี่ย เข้าถึงแล้วนะทุกคน เอ้ย โรงอาหารปลอดภัยเหรอ ไปลง อุ้ย ไม่มีการ์ด ต้องใช้การ์ดนะ เดี๋ยวเราขอดื่มสปอนเซอร์ของตำรวจก่อน น่าจะเป็นสปอนเซอร์นะ ว่ามันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น เนี่ยกลัวเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน มานะทุกคน ถึง ว่าเดี๋ยวก่อน โอ้โห อ้าย เลอ เลอ เออ เลอออกมาเลยนะ โอ้ย นี่ไงฆาตกรแบรี่ เฮ้ย พ่อครัวแบรี่ไหม อันนี้ก็ โอ้โห ขี่ซิ่งเลยเนาะ ทุกคนก็เอ่ย บอกไว้ก่อนเลย ขี่ซิ่งเลย เฮ้ย เราต้องเอาอันนี้แน่นอนเลย เห็นไหม จำได้ ต้องเอาบันได ใช่บันไดเนี่ย โอ้โห ออกไม่ได้ ช่วยด้วย นะทุกคนปีนขึ้นมาเลย เอาบันไดมาวางเรียบร้อย คือแบบบอกเลยว่าจำแม่นมาก โอ้ยโอ้ย ต้องเป็นลมแน่นอน มันจะช้ามากเลยนะทุกคน เอ้ย มันไปไหนนะ มันไปไหน มันไปไหน อ๋อ กระโดด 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 มา เล่นแบบอารมณ์จอยๆ ก็พอ ว่าอารมณ์เราจะเป็นแบบไหนก็ได้ เพราะอารมณ์แต่ทุกคน อารมณ์ทุกคนมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันเลย เนี่ยทุกคน มาเลย จำได้ต้องไปปิดไอน้ำ ไอร้อนหรือเปล่า ปิด ตรงมาตรงนี้ นี่จำแม่นมากเลย จำได้ว่าที่ปิดไอน้ำมันอยู่ไหน นี่ จืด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  นี่ ปิดตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ขึ้นบันได จำแม่นมากบอกเลย มันก็เหมือนเดิมนะ แต่มันไม่มีภารโรงมาทำความสะอาด มันก็เลยแบบเหมือนฮาโลวีนนะ เอาว่าคนวันฮาโลวีนก็ขอให้ทุกคนสภาพแข็ง มีร่างกายที่แข็งแรงนะถ้าแข็งแรง โอ้โห เมื่อกี้บอกทุกคนให้มีสภาพแข็งแรงมาตกอีก คน เราทำความดีแล้วยังมาตกอีกหรอนี่ตก สับไปเลย โอ้ยกระโดดกระโดดซิ อันนี้ก็กระโดดช้าจัง เฮ้ยอะไรเหรอคน อย่าบอกนะว่า ว้าวทุกคน ว้าว ว้าว ฉันจะพาเธอลอย เนี่ยมันค้างอ่ะ แหวะ แหวะ ทุกคนเราทำเสียงแหวะ แหวะ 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 โอเคได้แล้ว ป้ายมันบอกก็ดีมาก นี่นารูโตะเฮ้ยแบรี่เบบี นี่เขาทำมา เพื่อผีโดยเฉพาะหรือว่าเพื่อแบรี่โดยเฉพาะเนี่ย นี่ไปเลย วู้ โอ้โห โอ้ยทุกคนมันค้างอ่ะ จุ๋ม เราลงมาแล้ว มาแล้ว โอ้โหมี อุ้ยได้ต้องไปหยิบอันนี้ มันปืนอ่ะ ปืนภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรวะ บาซูก้าเนอะ ต้องไปหยิบบาซูก้ามาก่อน นี่เล่นจนจำได้แล้วนะเนี่ย เอ๊ะ บาซูก้าจงมาหาฉัน โอ๊ย คุณเชฟมัน โอ้โห โอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย ใส่เอใส่เอ อุ้ย ห้ามให้เชฟอยู่ใกล้เด็ดขาดนะเนี่ย จะใกล้ตายแล้วจะใกล้ตายแล้ว บูมระเบิด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะอูหูอันนี้เจอพอมนี่ด้วย นี่เดี๋ยวเราจะออกไป อุ้ยเจอแบรี่เบบีอีกแล้ว นี่มาเลยทุกคน ปื้อเดี๋ยวเราลอยบินไปปู้โอ้ยโอ้ยติดติดติด เฮ้ยอะไรอะ SCP มี SCP ด้วยเหรอ โอ้โห มี SCP อันนี้ก็ SCP โอ้โห มีผีแบรี่ด้วย นี่เขาทำมาด้วยผีอ้าดูจะเพาะเลยใช่ไหมเนี่ย เกือบตายแล้ว เนี่ยมาแล้วนะทุกคน นี่เลเซอร์แน่นอน นี่ อุ้ยสีแบบกลางกระบาดพี่คิมเดอะชอบแบบกลางกระบาดมันหลบง่าย หลบง่ายมาก บอกเลยจะบอกให้ก่อน นี่จำแม่นมากเลยนะว่ามีกลางกระบาดเนี่ย หลบเลเซอร์ วายวายวายเดี๋ยวเธอจะไม่โดนใช่ไหม โอ้โห เธอก็ใจเย็นหน่อยสิ อืด มันจะเลเซอร์จะไม่เฉียด เฉียด นี่นะทุกคนเรามาแล้ว โอ้โห มี พ่อครัวแบรี่อุ้ยมี SCP จริงๆด้วย โอ้โห แบรี่กลายเป็นสถาน SCP แล้วนะ สถานเก็บ SCP เรียบร้อยแล้ว โอ้โห นี่ไง อันเดียวก็พอไหม เคยเห็นเขาเล่นอยู่ อันเดียวก็พอ โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยเดี๋ยวก่อน ให้มันตรงล็อก ทิ้ง เออ นี่แหละ มันจะ จำได้ สมองเรามันจะจำไปถึงจนวันตายนะ เฮ้ย เหมือนจะเจออันนี้มาบอสเลยใช่ไหม เออ เหมือนจะเจอบอสแล้วอะ นั่นไง ว่าแล้ว ต้องเจอบอสแน่เลย นี่ เจอบอสแล้ว นี่ยิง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  โอ้โห เอาไม่หยิบปืนล่ะ โอ้ ก็ตกใจหมดเลยเนาะ ยิงยิงเอาไปแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม พังยัง ยังไม่พังสิ ข้างนี้พังไปแล้ว อ่ะไปไปไป ตื้อตื้อตื้อคือแบบ คือแบบ โอ้ยมันเริ่มมาใกล้แล้วว่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อน มันยิงแล้ว มันยิงแล้ว ตายไปซะ ตายไปซะ เมื่อไหร่จะตายสักทีเนี่ย ตายยากจัง นี่ระเบิด นี่ทุกคน ระเบิดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแบรี่ เออ แล้วก็ได้ออกจากนี่สักที โอ้โห ร้ายมากแบรี่ ตูมระเบิดไปเรียบร้อย โอ้โห ทุกคนนี่มีรถมาส่ง ไม่นะไม่ใช้ปืนแล้ว โอ้ย ให้ใช้ปืนอีกทำไม ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ หนูทำไมขับไม่ได้วะเนี่ย อ๋อ มันจะค้าง นี่ชนประตูไปเลย เอาให้เขารู้เลยหนูอุ๊ยมีตัวอะไรอยู่ เฮ้ยมีตัวอะไรบินอยู่ข้างบนอ่ะทุกคนเห็นไหม น่าจะช้านะทุกคน นี่นะทุกคน เราเข้ามาแล้ว โอ้ย มันก็จะค้างอะไรนักหนาเนี่ย ไม่ชอบแบบค้างๆเลยอะแต่เราก็เล่นได้สำเร็จ แต่มันยังไม่สำเร็จพอ เพราะเราต้องไปอันนั้นอีก นี่ไงขึ้นบันได เฮ้ย มันเป็นเฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์เหรอ เออ ตอนนั้นเราเล่นมันก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ แต่เห็นคนอื่นเล่นมันเป็นแจกของรางวัลด้วยนะ แต่